ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ แวะมาแถวแถว วังน้ำเขียวนะครับ ผ่านมาตอนนี้ก็เลยแวะมาพักที่ บ้านดินนะครับ วังน้ำเขียวเมื่อคืนนี้เดินทางมาค่อนข้างมืดนะครับ ก็เลยเวลาก็กระชั้นชิดก็เลยแวะเข้ามาพักที่ บ้านดินวังน้ำเขียวก็เลยนะครับแถวๆกระโจมทางโน้นแล้วครับ ก็มารีวิวรอบๆภายใน บริเวณนี้ให้ดูนะครับสำหรับท่านไหนที่จะตามมาหรือว่าแวะมาแถวๆนี้จะได้แวะเข้ามาพักนะครับ ในบรรยากาศภายในก็ ถือว่า ร่มรื่นเย็นนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ไม่ถึงกับหนาวนะครับ ก็เย็นๆนะครับเย็นๆ เขาก็จะมีเครื่องเล่นให้สำหรับเด็กๆนะครับ ทำมาคร่าวๆอันนี้สำหรับเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆลูกๆหลานๆที่มาหรือแวะเข้ามาพักนะครับ ผมก็จอดรถไว้ตรงนี้นะครับ ก็ไปนอนข้างในนู้นนะครับในราคา 1,890 บาทนะครับเป็นบ้านหลังเล็กๆหลังนึงนะครับ ก็เลยตื่นเช้ามาก็เลยมา รีวิวรอบๆแถวๆที่พักให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำ แล้วก็เป็นห้องน้ำนะครับสำหรับเล่นน้ำอาบน้ำ ก็นี่เป็นรางสไลด์นะครับ สูงขึ้นไปนะก็เป็น จุดบริการนะครับ บริการอาหารสำหรับนักท่องเที่ยว ติดต่อสอบถามก็อยู่ด้านบนนะครับ ก็เดินมาดูฝั่งนี้นิดนึงนะครับ ไหนๆเข้ามาแล้ว ข้างบนนู้นก็จะเป็นอาคารพักนะครับ ที่ข้างหน้านะครับตอนนั้นก็จะเป็นห้องๆนะครับ2ชั้น เหมือนอพาร์ตเมนต์นะครับคล้ายๆประมาณนั้น สองหลังมั้งครับนู้นไกลๆนู้นอีกหลังหนึ่งตรงนี้หลังหนึ่ง เป็นห้องชั้นล่างห้องชั้นบนประมาณนั้นนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น วิวทิวทัศน์ด้านข้างนะครับ เป็นของอีกเจ้าอื่นนะครับคนละเจ้าไป ดูคร่าวๆก่อน วันนี้เป็นวันที่19ครับ9 ธันวาคม 2566เดี๋ยวจะเดินลงไปดูข้างล่างหน่อย ตรงนี้ก็บ้านดิน รวมใจ 1 ถึง 5ตรงนั้นก็ทางลงไปที่พักนะครับฝั่งนั้นก็บ้านพัก วันนี้ก็คนเข้าพักก็ไม่ค่อยเยอะนะครับดูแล้วก็ยังไม่ค่อยเยอะ ก็จะมีที่พักว่างอยู่อีกหลายหลังอยู่ ตรงนู้นก็ทางลงมาครับวนขึ้นไป ตอนนี้ก็ อาคารที่พักตรงนู้นก็มัน ลึกลงไปสระน้ำก็มีสไลเดอร์ให้เล่นนะครับมี พายเรือด้วยมั้งข้างล่างลึกๆนู้นนะครับ ที่ของเขาก็จะวนลงไปนู้นไกลๆนู่นครับ ตรงนู้นน่าจะเป็นอาคารจัดสัมมนา ข้างหน้าด้วยนะครับ บริเวณรอบๆก็ประมาณนี้คงกว้างนะครับดูแล้วก็กว้างขวางดีนะ ส่วนมากก็จะเป็นที่พักเป็นบ้านทรงกระโจมนะครับ ในบริเวณ พื้นที่ภายในของเขานะครับก็รีวิวคร่าวๆสำหรับท่านใดที่จะตามเข้ามาแวะมาพักนะครับ ก็ ล็อกอินตามเพจ Facebook หรือว่าตามไลน์เข้ามานะครับติดต่อสอบถามเข้ามา ในสถานที่นะครับ ก็จะมีหลายราคานะครับ หลังเล็กหลังใหญ่ก็ตามขนาดตามไซส์ไปนะครับ นอนได้2คนนอนได้3คน5คน ก็เรทตามราคาครับ ตอนนี้ก็ อาบน้ำอาบท่าละก็เหลือแม่บ้านยังไม่ได้อาบแม่บ้านกำลังอาบน้ำอยู่ ผมก็พักหลังนี้ครับ บ้านดินฝากใจ ส่วนหลังนั้นก็บ้านดินผูกใจ ก็จะมีชื่ออยู่นะครับแต่ละหลัง ตรงนี้อีกหลังหนึ่ง ตอนนี้อีก2หลัง สูงขึ้นไปนู้นก็เป็นที่จอดรถครับ เดี๋ยว เก็บข้าวเก็บของขึ้นรถก็จะไป กินกาแฟกินอาหารเช้าข้างบนนู้นนะครับ ในราคาที่ผม พักนี้ก็เขามีอาหารเช้าให้ กาแฟให้นะครับ เดี๋ยวแม่บ้าน เสร็จภารกิจก็ขนสัมภาระขึ้นรถแล้วก็จะขึ้นไปกินข้าว ตอนนี้ก็ต้องประตูที่เข้ามานะครับถนนที่เข้ามา ตรงข้างหน้าคือจุดเช็คอินนะครับ ตรงโน้นคือจุดเช็คอินนะครับ วันนี้ลูกค้าเขาเยอะ น่าจะมีสัมมนานะครับวันนี้ จะเดินไปกิน กาแฟหน่อยครับ ฟรี คูปองครับ เดี๋ยวก็เข้าไปเช็คเอาท์ครับคืนกาแฟ คืนกุญแจคืนอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตรงนู้นคือร้านขายน้ำนะครับขายกาแฟ แล้วก็สำหรับนั่งเล่น ผมคืนกุญแจห้องก่อนครับ สวัสดี
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับเช็คเอาท์ครับ
ค่ะ
ครับ ขอบัตรประชาชน
บ้านฝากใจเนาะขอเช็คห้องก่อนนะจ๊ะขอใบมัดจำกุญแจใบมัดจำบัตรด้วยค่ะ
ครับ ครับได้ครับ ได้ครับ
สีแดง มีเวลา
วันนี้มีสัมมนาเหรอครับ
ค่ะวันนี้มีสัมมนาของไฟฟ้าเข
อ๋อ
ต3ค่ะ ก็จะมีโคราช
อืม
4 จังหวัดโคราชชัยภูมิสุรินทร์บุรีรัมย์
อ๋ออ๋อมาที่นี่หมดเลยใช่ไหมครับ เห็นรถการไฟฟ้ามา
เขตก็เลยเขต3
ครับ
รวมผสม
แล้วอาคารสัมมนาอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
อันนั้นอาคารใหญ่
อ๋อบน
ค่ะข้างบน
ห้องกินข้าวใช่ไหมครับอ๋อ
ค่ะ
ผมนึกว่าจะอยู่แถวแถวสระน้ำ
อ๋อ สระน้ำเป็นห้องกลาง
อ๋อ
2เบียร์2ค่ะ แบบที่2เบียร์2ถูกต้องไหมจ๊ะ
แป๊บซี่เหรอครับ
ค่ะ
น้ำไม่ได้กินอะไรกินโซดาไปกินน้ำสิงไปสองขวดแค่นั้นเอง
แล้วที่ไม่มีเหรอ
ไม่มีครับ
เบียร์แล้วคะ
มันมีแต่ไม่ได้กิน
เบียร์ก็ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินเลยครับ แล้วมันมี กาแฟอเมซอนของลูกค้าเก่ามันอยู่ในตู้เย็นผมก็เลยไม่กินน้ำในนั้น
อ้าว
ของลูกค้าก่อนหน้านี้มั้ง ผมเห็นก็ตั้งแช่ แก้วอเมซอนไว้อีกแก้วหนึ่ง
อ๋อเหรอโอ้ยขอโทษนะคะ
ครับ ครับ ก็เลย
ลูกค้าไม่ได้ทานอะไรเลยเนาะ
ไม่ได้ ทานแต่น้ำสิงไปสองขวดครับ
ตอนได้ถึงของสุกของขวด
ใช่ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ ไปแล้วครับกลับแล้วครับ